นี่นะครับ เที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีนะครับถนนรัชดาภิเษกนะครับ อันนี้ก็คือสถานทูตจีนนะครับ ดึกขนาดนี้นะรถยังเต็มถนนอยู่เลยนะครับ อ่ากรุงเทพของเรานะครับไม่เมืองที่ไม่หลับไหลนะครับเมืองที่มีแต่ แสงสว่างตลอดทั้งคืนนะครับ ก็จะ มี ผู้คนนะครับเดินไปเดินมาทั้งรถทั้งคนนะครับเดิน อ่า อันนี้ก็ อาคารพูทาวเวอร์นะครับ ถนนรัชดาภิเษกนะครับถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกันเล็กๆน้อยๆนะครับ